ดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะพาทุกคนมาชมดอกพวงคามนะคะ พวงคามนี้กูรูเอามาปลูกปีหนึ่งพอดีนะคะ มันก็ดอกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า แต่มันตอนแรกมันก็ดอกหลายดอกหลายช่ออยู่นะคะ แต่มันร่วงไปแล้วเนาะเนี่ย กูรูไม่ได้ทำคลิปเนาะ แต่เช้านี้กูรูจะมาทำคลิปเพราะว่า กูรูจะมา เอาเชื้อ ไต อะไรโคเดอร์มา มาใส่ มะเขือเนาะมะเขือที่กูรูปลูกไว้นี่นะคะ มันกำลังขึ้นงามๆเนาะ กูรูก็แช่น้ำ ไตโคเดอร์มา <laughs> พูดไม่ถูก ไตโคเดอร์มาเนาะ ไว้ตรงนั้นนะคะฆ่าเชื้อราเนาะ กูรูก็หมักมันไว้คืนหนึ่งดองมันไว้คืนหนึ่งนั่นแหละ ก็เห็นดอกพวงคามนี่มันบานสวยนะคะพี่น้องจ๋า มันบานสวยมากเป็นพวงเนาะ กูรูก็เลย ทำคลิปสักหน่อย นี่ค่ะ ปีหนึ่งก็ดอกแล้วกูรูดีใจ นี่ค่ะกำลังจะเป็นช่อ ตรงนี้ก็กำลังจะเป็นช่อๆอยู่นะคะถึงข้างบนนั้นนะคะ พอดีเลยกูรูไม่ต้องทำค้างมันเนาะมันมีที่ขึ้นของมันแล้ว อันนี้ก็คือต้นผักซุดเนาะ ยอดมันกินได้เอาไปยำได้อะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า เป็นพวงเป็นพวง ดอกพวงคามนะคะ <coughs> ตอนเช้าเสียงกูรูก็จะเป็น แหบๆทุกเช้าเลยนะคะพี่น้องไม่ว่าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว จนสายๆนั่นแหละ เสียงกูรูจะกลับมาเหมือนเดิม สวยงามนะคะ ดอกพวงคาม มาดูเชื้อ ไตโคเดอร์มาเนาะ ที่กูรูหมักไว้เนี่ย ดองไว้คืนหนึ่งเนาะ ดองเชื้อมันไว้คืนหนึ่ง แล้วกูรูก็จะเอามารดต้นมะเขือนี่กันนะคะ แถวนี้ดินจะแข็งมากๆที่กูรูก็เอา แฉลงเนาะขุดมันเนาะ แต่ว่าพอปลูกแล้วอะไรมันก็สวยงามนะคะพี่น้อง ถึงดินมันจะแข็งยังไง ดูสิคะดิน อันนี้เป็นต้นเก่าของมันนะคะ มะเขือต้นนี้ มันก็มีลูกแล้วนะคะ ลูกใหญ่ๆมะเขือพันธุ์นี้ลูกใหญ่นะคะ แต่ที่กูรูปลูก มะเขือ ที่ปลูกใหม่นี้ มันก็ดอกแล้วนะคะพี่น้อง ไม่นานมันก็ดอกแล้ว แต่เป็นมะเขือเจ้าพระยา และก็มะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วงกรอบนะคะ ลูกเล็กๆนั่นนะ แต่ไม่รู้ว่ามะเขืออะไรเป็นมะเขืออะไรปนกันหมดนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ครูจะเอาน้ำไตรโคเดอร์มา มาราดไอ้ มะเขือกันนะคะ ฆ่าเชื้อราในดินอะไรเงี้ยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ